หลังจากที่เนื้อฟักทองที่หั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตัวเนื้อฟักทองทั้งหมดนะครับไปลวกในน้ำร้อนนะครับแล้วก็แช่ในน้ำเย็นเพราะเราต้องการให้การผัดเนี่ยใช้เวลาสั้นนะครับก็จะออกมาสีมันก็จะชวนดูน่าทานนะครับ เสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมอย่างอื่นก่อน ส่วนผสมอย่างอื่นนอกจากตัวของฟักทองแล้วก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมเนี่ยปกติเขาก็จะใช้วิธีการแกะเปลือกนะครับ แกะเปลือกแล้วก็สับให้ละเอียด นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นกระเทียมกลีบแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างก็คือตัวของหอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่ก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็หั่น หั่นตามยาวนะครับหั่นตามยาว แล้วก็ เอาตัวขั้วออกทั้งสองด้านออกแล้วก็แกะเปลือก นะครับ แล้วก็หั่น หั่นขวางก่อนนะครับพอขวางแล้วก็หั่นสาม หั่นสามนะครับ แล้วก็เอาส่วนผสมนี้นะครับ ใส่ลงไป นะครับก็จะได้เป็นตัวหอมหัวใหญ่ พอเราเตรียมส่วนผสมได้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากตอนนี้ ส่วนผสมมีกระเทียมหอมหัวใหญ่แล้วก็จะมีนี่ครับโหระพานะครับโหระพาเด็ดใบแล้วก็ถั่วลันเตานะครับถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่ก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันคือว่าก็เอาไปลวกในน้ำร้อนแช่ในน้ำเย็นแป๊บเดียวก็จะสุกนะครับจะทำให้กระบวนการผัดเนี่ยใช้เวลาสั้นลงนะครับ ขั้นตอนแรกก็น้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ โอเคใส่น้ำมันนิดนึง จับให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็กระเทียม นะครับ ผัดให้พอหอมนิดหน่อย กลิ่นหอมมากเลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้เนื้อ ฟักทองนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับสักประมาณครึ่งหนึ่ง โอเค ขณะที่เรากำลังผัดเดี๋ยวมันอาจจะต้องมี น้ำไม่เยอะแล้วก็ต้องเติมน้ำหน่อยเติมน้ำนะครับ โอเค พอได้ละ เสร็จแล้วก็มาทำการปรุงนะครับใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะครับน้ำตาลนิดเดียว ก็ไม่ต้องเยอะอะไรมากนะครับแล้วก็ซีอิ๊ว ตาลซีอิ๊วน้ำปลา ครับ ตามด้วยนี่ครับหอมหัวใหญ่ลงไป ออกควันเยอะอ่าเปิดที่ดูดควันนิดนึง โอเค หอมหัวใหญ่ลงไปแล้ว แล้วก็ถั่วลันเตา ก็เมื่อกี้ก็จะมีสีส้มนะครับสีขาวทีนี้ก็จะมีเขียวลงไปแล้วครับ สีตัดกันมากเลยครับ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับการผัด โดยที่ไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์เลยนะครับง่ายๆ แล้วก็โหระพา โหระพาที่ใส่ลำดับสุดท้ายเพราะว่าโหระพาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สลบอะครับ โอเค ได้ละปิดไฟ ค่อยๆหยิบลงจาน ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยในการหยิบก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ใส่สีฟักทองลงไปเยอะๆจะได้ดูน่าทาน โหระพามันอาจจะมีตัวบางอันนะครับที่มันดูแล้วสลบไม่สวยเราอาจจะต้องเอ่อสุดท้ายนะครับ อาจจะต้องเอ่อโหระพาสดเพิ่มเข้าไป สักสองสามช่อตามชอบ นะครับ ความจริงโหระพานี่ก็ทานสดได้ เสร็จแล้วครับ ง่ายมาก
ตอนนี้เราก็ได้ของคาวที่ทำจากฟักทองแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของหวานค่ะ ซึ่งก็คือสังขยาฟักทอง
ส่วนผสมสำหรับสังขยาฟักทอง ฟักทองหนึ่งลูก กะทิหนึ่งถ้วยครึ่ง ไข่เป็ดขนาดกลางหกฟอง น้ำตาลปี๊บเศษสามส่วนสี่ถ้วย และใบเตยสี่ใบ
เริ่มต้นเราต้องทำไงบ้างคะอาจารย์
ก่อนอื่นนะคะก็มีไข่นะคะไข่เนี่ยเราใช้ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ทั้งหมดเออหกฟองใช่ป่ะ
ครับ
นะเราก็ไข่เป็ดหาหกฟองใส่เข้าไปตรงนี้เลย
ไข่เป็ด
ทำไมเราใช้ไข่เป็ดล่ะคะอาจารย์
ไข่เป็ดนี่มันจะ น้ำน้อยกว่าเพราะน้ำมันเราทำสังขยาแล้วมันจะแข็ง
ค่ะ
นะถ้าไข่ไก่เนี่ยบางทีมันต้องเพิ่มไข่แดงลงไปอีกฟองหนึ่งเพื่อให้มันแข็งเกาะตัว
อืม
แล้วแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องสีด้วยไหมครับอาจารย์
ค่ะเรื่องสีด้วยสีมันจะเข้มกว่าเพราะว่ามันกินพวก ไอ้เปลือกหอยไงใช่ไหม
อื ม
ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลใช้น้ำตาลปี๊บนะนี่สำคัญสัดส่วนเราจะ
ครับ
ค่ะ
ใช้น้ำตาลปี๊บเนี่ยเศษสามสี่ถ้วยใช่ไหมตวงมาเรียบร้อยแล้ว
ต่อไข่เป็ดหก
ครับ
อ่าหกฟองนะคะนี่แล้วใส่ไปนี้ก่อน
ฟอง ค่ะ
นะฮะ
สีก็ออกเหลืองๆนวลๆนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลทรายไม่ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะหอมแล้วก็หวานนุ่มนวลกว่าน้ำตาล
ค่ะ
ทรายนะคะ ตอนนี้ต่อไปเราจะขยำ
ครับ
คนโบราณเนี่ยท่านฉลาดนะไม่ใช่ขยำด้วยมือเฉยๆ
ครับ
มันจะต้องมีตัวอะไรสักอย่างที่ทำให้ไข่ไม่ลื่น ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ใช้ใบเตยถ้าสะอาดถ้าไม่มีใบเตยสมัยก่อนก็ใช้ใบตองนะใบตองแห้งๆนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นะคะ
แล้ว
ใบเตยเนี่ย
ทั้งใบเลยป่ะครับอาจารย์
ทั้งทั้งใบลูกล้างให้สะอาดก่อน
ครับ
นะเอาตรงนี้เอาหน่อย
อืม
อ่าทำอย่างนี้ก่อน
ครับ
ขยี้มันก่อน นะแล้วก็นี่ขยำเห็นไหม ถ้าเราขยำเฉพาะไข่กับน้ำตาลเป็นไง มันก็ไม่มันก็จะลื่นไปลื่นมาใช่ไหมอ่าแล้วก็ทำให้หอม
ใช่ใช่ใช่มีตัวช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าหยุดในการขยำได้
ทำไม ใช่
แล้วมันก็จะหอมด้วยไหมคะอาจารย์
อ่า จะหอมด้วยทำไมเราต้องขยำ นะฮะเราไม่ตี
ครับ
เราต้องการให้ฟองอากาศออกให้หมด นะฮะมันเหมือนกับทำคัสตาร์ดไงไม่ให้มีบิรูอากาศเลย
ครับ
เนื้อ
อืม
เพราะว่ามันจะมีเนียน
ต้องเนียน อ่าเนื้อ
ครับ
ค่ะ
เนียนนะคะขยำนี้ก่อนนะลูกนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าให้น้ำตาลน้ำตาลเข้ากับไข่นะคะต้องให้เข้าจริงๆนะ
ค่ะ
ต้องเข้าจริงๆ
เราใช้เวลาขยำนานไหมครับอาจารย์
เออประมาณสิบนาทีอ่า
สิบนาทีค่ะ
ครับ
ดูให้นับ อาจารย์ที่เป็นฝรั่งก็บอกให้นับไม่ต้องใส่สมาธิ
อ
ครับ
ื
อ่าเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ผูกนาฬิกาเข้าห้องเรียนเพราะถือว่าสกปรก
ม ค่ะ
อ๋อ
เรื่องทนายอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อ่านะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแหงนดูนาฬิกา <laughs> แล้วก็ทำให้เราได้สมาธินะคะ
ค่ะ
เนี่ยขยำอย่างนี้เลยอย่างนี้ลงนะไล่อากาศไปด้วยขยำไปด้วยก็จะหอม นะต้องเบาๆอย่าแรงนะคะ
ค่ะ
แรงก็มันก็จะกระชอกนะคะ นะอ่าแล้วสิบนาทีนะคะคราวนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องของกะทิ
ค่ะ
ครับกะทิที่เราใช้นี่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
กะ อ่า กะทินี่นะคะถ้าสมมติว่าคุณซื้อกะทิสำเร็จรูปกะทิกล่อง
ครับ
อ่ากะทินี่เราเป็นหางกลางกะทิกล่องเนี่ยเราหมายถึงหัวเป็นหัวกะทิละทีนี้
ครับ
ค่ะ
เราจะใช้หางกลางเนี่ยเราใช้กะทิหนึ่งถ้วยผสมน้ำครึ่งถ้วยเป็นกะทิที่เราจะคั้นจากมะพร้าวสี่ร้อยกรัมคั้นใส่น้ำหนึ่งส่วนสี่ให้ได้น้ำให้ได้กะทิถ้วยครึ่ง
อืม
นะเพราะนั้นถ้าหากซื้อกะทิสำเร็จเนี่ย นะเราก็เอา
ใช้น้ำก่อน
อ่าใส่น้ำครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยแล้วก็กะทิอีกถ้วยหนึ่งถ้วยรวมเป็นถ้วยครึ่ง
แล้วก็กะทิหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยก็ได้เป็นถ้วยครึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วเราก็ตวงเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเพลง
นะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ค่อยๆใส่ลูกค่อยๆใส่
ครับผม
หนูค่อยๆใส่ลงไป
ค่อยๆใส่นะคะ
อ่าเพื่อให้มันอ่ะ
มันต้องคนไหมคะอาจารย์
เอาไม่เป็นไรจะขยำไปด้วยอ่า
ขยำ
ขยำไปค่อยๆใส่เห็นไหมต้องค่อยๆใส่เพื่อให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ หนูต้องหยุดนิดนึงให้ให้
กะทินี่ก็เพิ่มความหอมเนาะ
อ่าให้ให้กระเทียมมันเข้ากับตัวมันอ่าแล้วใส่เข้าไปอีกเรื่องอ่าฮะเนี่ยอาหารไทยเนี่ยมันต้องละเมียดละไมไง
มัน
น้ำพูดพลาดไม่ได้นะคะ อ่าเห็นไหมใส่เข้าไปอีกลูกอ่า อ่าค่อยๆใส่ก็ช่วยกันทำนะในครอบครัว เอ่อถ้าสมมติว่าเราไม่มีฟักทองเป็นลูกนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็เอาฟักทองเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆแล้วใส่เข้าไปแล้วก็นึ่งเป็นถาดได้เลยนะคะ
อ๋อใส่ผสมเข้าเป็น
อ่าในตัวอ่า
เนื้อของคัสตาร์ดด้วย
อ๋อ
อ่าใช่อ่าอ่า อ่าเอาเลยค่ะอ่า ค่อยๆนะฮะอ่าละนี่เห็นไหมขยำมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมลูกถ้าคนจะไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าใส่เข้าไปอีกลูก แล้ว
ตีตีด้วยเครื่องยิ่งไม่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ดีมันจะฟู
มันจะฟูใช่ไหมฮะ
เราไม่ต้องการเราไล่อากาศลูก
ครับ
บีบไล่อากาศนะฮะอ่ะ เข้าไปอีกนะฮะ เห็นไหมมันจะหอมนะกะทิ แล้วก็จะหอมไอ้น้ำตาลเห็นไหม เพราะเราไม่ได้ใส่ ไอ้พวกกลิ่นอะไรมัดไอ้ ทั้งหลายทั้งแหล่มันมาของฝรั่งคะ
ครับเราใช้เรื่องของธรรมชาติ
ฮะเรากินรสของธรรมชาตินะฮะ
ครับ
ทอง
มันหวานแบบธรรมชาติครับ
ใช่